สวัสดีครับผมลาวสตาร์เกียรติยศครับ
วันนี้เจอกับเพชรใหม่อีกรอบหนึ่งวันนี้พิกัดเท่าไหร่
ใช่ครับ 106ครับ
106ประเช้ามาเกินไปเท่าไหร่จุด
มาเกิน.7ครับ
ผ่านฉลุยนะซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
ครับ ซ้อมอยู่เกียรติยศครับผม
เป็นไงกี่วันซ้อมมา
ก็เกือบเดือนครับ
เรานี่สไตล์เตะขาต่อยหมัด
เตะ ใช่ครับเตะขาตัวมันครับ
ไอ้นู่นก็ฝีมือนะ
ครับผม
ถ่ายรูปประเช้าน่าจะเสียเปรียบเขาหน่อยนะมั้ง
เสียเปรียบครับครับ
เราสูงเท่าไหร่
159ครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
50ครับ 23ครับผม
ชกมวยมาร้อยเท่าไหร่แล้ว
ประมาณ40-50นะครับ
จริงเหรอ
จริงครับ
อย่าไปโกหกนะ
ไม่ได้โกหกครับ
ประมาณนี้นะ
ครับ ประมาณนี้แหละ
อ่ะล่าสุดเป็นไง
แพ้คะแนนครับ
ที่
ที่ราชดำเนินนะครับ
แล้วก็ก่อนหน้านั้นสองไฟเป็นไงบ้าง
ยังเมื่อกุ้งยังแพ้3ไฟเลยครับ
สามไฟนี่ยังไม่เกิดเลยนะวันนี้มั่นใจไม่ต้องเกิด
ครับ ก็หวังว่าลึกๆจะเกิดด้วยครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้
ก็ฝาก FC สปป.ลาวเป็นกำลังใจให้เราตาคืนนี้คู่2มันแน่นอนครับผม
โอเคขอโชคดีน้องชาย
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับเพชรใหม่ศิษย์จอมยุทธครับ
วันนี้เจอกันลาวสตาร์อีกรอบนะเราเคยชนะเข้ามาที่นี่ไหม
ใช่ครับ เคยชนะมาทีนึงครับ
นานนะ
3-4 เดือนได้ครับ
3-4 เดือนวันนี้ร้อยเท่าไหร่ร้อยของเรา
106ครับ
วันเช้ามาเกินไปเท่าไหร่
2 ปอนด์ครับ
สบายสบายนะซ้อมอยู่ไหนอะ
ครับ ซ้อมอยู่ค่ายตมศรีครับ
ซ้อมมากี่วัน
ก็เดือนกว่าเลย
เราเป็นมวยสไตล์ไงฝีมือ
ครับผม
ลาวตานี่หมัดเตะขาต่อยท้องนะเราสูงเท่าไหร่
ครับ 165
ชกมวยมากี่ไฟต์แล้ว
ก็ เยอะครับ
เยอะนะเกินร้อยไหม
เกินครับ
ล่าสุดเป็นไงผลงาน
แพ้ครับ
แล้วก่อนหน้านี้สองไฟต์เป็นไง
ชนะน็อกทีหนึ่งแพ้ทีหนึ่งเหมือนกัน
วันนี้ก็โอเคนะวันนี้ร่างกายดูดีนะอ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้
ครับผม ก็ ฝากแฟนมวยช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้นะครับวันนี้ก็พยายามมาแจ้งเกิดให้ได้ครับ
โอเคขอบคุณมากโชคดีครับ
ขอบคุณครับ